กราบนมัสการพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงทุกรูป สวัสดีเพื่อนๆสามเณรและเจริญพรญาติโยมทุกท่านนะครับ สามเณรชื่อสามเณรชินนัยทรงแสงธรรมชื่อเล่นชื่อไบรท์ ก็สามเณรได้มาอบรมโครงการมัชฌิมธรรมทายาทรุ่นที่สิบเก้านี้มีความรู้สึกว่า ทำให้สามเณรพัฒนาฝึกฝนตนเองอยู่เรื่อยๆแล้วก็เป็นสามเณรที่ดีเป็นบุคคลที่ดีได้นะครับ ก็โครงการนี้ฝึกฝนให้สามเณรตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง ก็สามเณรตื่นมาต้องพับผ้า ห่มผ้า ปูเสื่อแล้วก็เก็บหมอน จากนั้นสามเณรก็จะไปทำกิจวัตรส่วนตัว หลังจากทำกิจวัตรส่วนตัวเสร็จเนี่ยสามเณรก็ต้องมารวมแถวกล่าวคำปฏิญาณตน
ตื่นกันได้แล้วนะลูกนะ มันถึงเวลาทำความเพียรของพวกเราแล้ว การที่ พวกเรามาอบรมในครั้งนี้ ถ้าจะว่าไปแล้ว ก็คือมาฝึก ปรารภความเพียรนั่นเอง คือ ถ้าจะพูดภาษาปัจจุบันก็บอกว่า
นมัสการครับ
ตั้งใจกล่าวคำปฏิญาณตนว่าชัดๆโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ศูนย์ เจ็ด สอง
สามเณรดี มีวินัยใฝ่ศึกษา เทศนาแก้วกล้า ค้นคว้าวิชาธรรมกาย มุ่งไปสู่เป้าหมาย ถึงที่สุดแห่งธรรม รวมใจเป็นหนึ่งซาบซึ้งอุดมการณ์สมานสามัคคี มีใจใฝ่วิชา แก้วกล้าอดทน มากล้นกตัญญูรอบรู้เคารพรักสงบมักน้อย เรียบร้อยมีวินัยรามัยสมบูรณ์
สั้นๆนั่งช่วงยาว เป็นชั่วโมงหรือหลายๆชั่วโมงติดต่อกัน ขาทั้งสองจรดปลายนิ้วเท้าเนี่ย ศีรษะเนี่ยทิ้งไปหมดแล้ว เราหยุดคิดแล้วนะเรามาบวชแล้ว
ตั้งแต่สามเณรเข้าโครงการมาสามเณรทำให้สามเณรได้รู้ว่า โครงการนี้สามารถฝึกวินัยตัวเองได้ เพราะ ก่อนเข้าก่อนเข้าโครงการสามเณร ไม่เคยมีวินัยเยอะขนาดนี้เลย เมื่อทำวัดเช้าเสร็จ ก็ต้องมารับบุญประจำวันจะมีอยู่สี่อย่างก็คือ บุญอาหาร บุญวิมาน บุญสถาน และบุญทรัพย์
ฉันนั้นยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงกับความฝัน เกิดขึ้นด้วยกันทันตา อืมฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ อืมหยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียว ดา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  ฉันนั้นรู้ทันที และรักทันที คือความโชคดีที่เข้ามา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นชีวิตมันความฝัน ที่เกิดขึ้นตอนลืมตา โอ้ ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ โอ้หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียว หยุดอยู่ตรงนี้ หยุดแล้ว โอ้ยังหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน
มยังปิณฑปาตาธาตุปฏิกูลปัจจเวคณาปาทัง
หยุด หยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียว
ภานา มาเส
หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียว หยุดหยุดชีวิต หยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ
หลังจากนั้นเราก็จะมาปฏิบัติธรรมรอบสายกันนะครับ การปฏิบัติธรรมรอบสายเราจะมานั่งสมาธิเป็นอย่างแรก และอย่างและอย่างที่สองเราก็จะมา ฟังธรรมกันครับ การนั่งสมาธิ เราจะเอามือขวาทับมือซ้าย ขาขวาทับขาซ้าย หลับตาสบายๆน้อมใจไปตามพระอาจารย์ครับ และการฟังธรรมพระอาจารย์ก็จะนำเรื่องราวต่างๆที่เราควรรู้เรื่องวิบากกรรมหรือเคสต่างๆ case study มาให้เราฟังและหลังจากนั้นเราก็จะมาฉันเพลกันครับ
ก็ ตั้งแต่ที่ผมและเพื่อนๆสามเณร ได้เข้ามาในโครงการ อบรมมัชฌิมธรรมทายาท รุ่นที่สิบเก้านี้ ตั้งแต่ ลากกระเป๋าเข้ามาในโครงการ ยกกล่องปูเต็นท์ปูเสื่อ ใน ไซต์ให้เรียบร้อย ก็เป็นเรื่องที่ยากมากครับในการดูแลของพระพี่เลี้ยง ก็ทำให้สามเณร และผมและสามเณร เพื่อนๆทุกคน เอ่อ มีวินัยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การเจาะรองเท้า ระเบียบวินัยในการ ฉันภัตตาหาร การนั่งหลังตรง การสวดมนต์ การนั่งสมาธิโดยไม่ให้หลับ ไม่ให้เมื่อย ก็เป็นเรื่องที่ยากมากครับ แต่ก็คอยมีพระพี่เลี้ยงเป็น ที่ปรึกษา เหมือนโยมพ่อโยมแม่ครับ คนที่สองครับ
และตั้งแต่สามเณรได้ก้าวเข้ามา ก็ทำให้สามเณรรู้สึกปลื้มปิติดีใจมาก ที่ ที่พระอาจารย์และพระพี่เลี้ยงสอนเรื่องการ อดทนมีระเบียบมีวินัย จัดผ้าให้เป็นระเบียบให้เสมอกัน แล้วก็จัด จัดตะกร้าอาบน้ำ อย่างเช่นแปรงสีฟันยาสีฟันสบู่ต้องเรียบร้อย ให้เหมือนกันตอน ตอนฟังธรรมะนะครับก็ได้ฟังเรื่อง นรกสวรรค์ เรื่องเปรตเรื่องอะไรมากมายนะครับ
แล้วก็พอทำวัดเสร็จก็ฟังธรรมจากพระอาจารย์ ก็เล่าธรรมะต่างๆ เล่าประวัติ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลและ คุณยายอาจารย์ ให้ฟัง
ออกจากร่างแล้วครับ ข้อต่อของกายหยาบกายละเอียดหลุดออกจากกันเหมือนใบไม้ที่ร่วงครับจากต้นอย่างนั้นนะครับ เตรียมตัวเองนะครับ ไปเลยครับ ไปเลย ไม่ต้องรอเจ็ดวันนะครับ
พอฟังธรรมเสร็จสามเณรแต่ละกลุ่มก็จะไปรวมตัวกับพี่เลี้ยง เพื่อเขียน ผลการปฏิบัติธรรม พระพี่เลี้ยงก็จะปล่อยให้สามเณรไปทำธุระส่วนตัวและจำวัด ก่อนจำวัดก็นั่งสมาธิสวดมนต์แผ่เมตตาก่อนนอน